ตำซั่วกุ้งสดจ้ะพี่น้อง เนื้อต้มตำผู้หญิงเท่านั้นที่เข้าใจ พี่น้องถามมา อันขาวๆคืออะไร สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตำมาผู้เดียวจ้าพี่น้องจ้า จะพาสู่ผู้สู่คนมากินตำซั่วกุ้งสดจ้าพี่น้องตำซั่วกุ้งสุกค่ะพี่น้องจ้าตัวบักใหญ่ คืออยากกินจ้าพี่น้องวันนี้ บรรยากาศค่ำๆเด้อมื้อนี้เด้อ มาค่ะพี่น้องจ้ามาน้ำเส้นเนี่ยเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะเบิ่งอุ้ย ขออนุญาตจ้าพี่น้องผู้ใดถามหารากหอมชูเด้อมาแล้วเด้อจ้าพี่น้องตำสั่งมาแล้วเกือบเบิดฤดูกาลมันแหมค่ะ จะแซ่บ แกมแคบหมูค่ะพี่น้อง แคบหมูตั้มมี่ กระเทียมโทนคือกันของตั้มมี่คือกันค่ะ โอ้แซ่บแฮะเว้ย ผักขา กุ้งตัวบักใหญ่ กระเทียมโทนค่ะ คุณสามี บ่อยากกินนำมื้อนี้อยากผู้เดียว น่าต้มตำ สงสัยสิเป็นประจำเดือนเนาะพี่น้อง ผู้หญิงเท่านั้นที่เข้าใจ ขนมจีนห่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ตำใส่เบิดเลยตำอยาก คุณปังปอนแล้วเปิดช่องเด้อพี่น้องค่ะ เข้าไปติดตามบ่ได้เด้อค่ะผู้ใด บ่ได้เข้าไปติดตามเรา ช่องปังปอน หิวข้าวเอ้ยบ่แม่น ปังปอน Channel แต่ว่าถ้าอยู่ใน Facebook เราชื่อว่าปังปอนนะจ๊ะ เลขก็บ่ถูก <laughs> เป็นง่อยๆ ตายทุกสำนักเนาะ น้ำใจหอยอีปู ลืมเอาข้าวเหนียวมาจ้ำ อีปูนา มันค่ำ รถมันกำลังเที่ยวทาง อากาศ ช่วงนี้อ้าวๆพี่น้องค่ะ เขาเจ้ามาซ่อมมาต่อเติมห้องให้ปอนพอดีร้อนก็ร้อน ฝุ่นก็หลาย ครับเลยแหละ มื้อนั้นดึกๆ ตั้มว่าอยากกิน กินตำแบบตำซั่วแหละ ลวกเส้นขนมจีนห่อหนึ่งติล่ะดึกๆ ส่วนบิ๊กเพิ่นก็กินอยู่ข้างบ้าน เพิ่นบ่กินนำ เลยนั่งกินผู้เดียว ห่อหนึ่งบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เลยยอไปกินครึ่งถุง ตำดึกๆ มันก็สวรรค์แล้ว มันแซ่บ เป็นคนที่มักกินตำบักหุ่งอยู่แล้ว กินดึกบ่ได้ก็กิน เป็นขนมจีนมันแล้วแต่รอบเด้อจ้ะพี่น้อง มันบอกว่าเส้นน้อยเส้นใหญ่ <laughs> เลือกให้หน่อยนะ จะเอาเส้นใหญ่ว่าซั่น มันเลือกบ่ได้ไหมคะ เลือกบ่ได้ว่าสิเอาเส้นน้อยหรือเส้นใหญ่ พอจะมากินเนี่ย กินถืกเส้นน้อยกัน ถืกเส้นน้อยอยู่เนี่ย บ่ได้เส้นใหญ่เด้อค่ะ เส้นพอดี สิเส้นน้อยหรือเส้นใหญ่มันก็เหนียวคือกันค่ะ ขอน้ำซั่ว แซ่บแฮงเด้ มา มา จะคำ เอิ้นละเซยไหม บ่มานำแหม <laughs> เดี๋ยวมันกระดิ่งเข้าตา โอ้ยอากาศร้อนๆน่ะกินน้ำแซ่บๆเด้อพี่น้อง อากาศร้อน กินน้ำแซ่บแรงค่ะ พี่น้องถามมาอันขาวๆคืออะไร รากหอมชูค่ะ จังหนุก จำบ่รู้เด้อค่ะว่า เขาเจ้านิยมปลูกกันอยู่ไสแต่ว่าน่าจะเป็นภาคเหนือ เพราะมันมาจากทางเชียงใหม่ คุณบิ๊กเลาสั่งมาค่ะ แต่ว่าตั้มเป็นคนจ่าย ตั้มสั่งมา2 กิโล เลยจ่าย270เพิ่งมาฮอดมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่แรง หนาม แทงมือคนตัวนี้ เปื้อน น้ำมูกแตก มือบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ อันอิหยังเกาะ น้ำร้อนถูก เสียดาย มีข้าวเหนียว นัวดี เดี๋ยวสิพาพาข้าวขวมอยู่จักหน่อย เพิ่นสิเอามันเบิดบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง มันจับหนึ่งจับบักใหญ่นี่ค่ะ อิ่มน้ำนำ ร้อน ไปกินน้ำหลายบัดนี้จ้ะ อิ่มแล้ว บ่ไหว เอามาพี่น้องจ้ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งอันร้อนค่ะพี่น้อง เอาบ่ไหวอีหลีนะคะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้นะคะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดสนใจกระเทียมโทนแคบหมู ขนมจีนอบแห้งนะคะ พี่น้องจ้าทักสั่งซื้อได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โปรโมชั่นค่ะ ก็มี ส่งฟรีเป็นบางอัน ถ้าซื้ออยู่ในโปรโมชั่นก็ส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักสั่งซื้อมาได้นะคะพี่น้อง เอามาคลิปนี้มื้อนี้จ้า ตั้มก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า